ทาสรักมัทฉะมารวมกันตรงนี้ล่าสุดไปเจอร้านมัทฉะพรีเมียม
ล่า
specialty ย่านลาดพร้าวอยากให้
ที่
mass มาก ๆ ชาวมัทฉะ lover บอกเลยว่าจะต้องร้องว้าวไม่หยุดกับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และบรรยากาศของร้านสไตล์มูจิ ที่ให้ feel เหมือนได้หลุดเข้าไปนั่งจิบชาอยู่ที่ญี่ปุ่นคลิปไว้แล้วตามมาฟินกันได้เลย
เซฟ
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ SHINJI MATCHA DOJO พิกัดซอยลาดพร้าว 64 แยก 4 บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์มินิมอล สวยเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยกลิ่นอายของความ Japanese interior คุมโทนไม้สีครีม ให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆ เมนูมัทฉะก็มีให้เลือกกันหลากหลายเลยครับ เจ้าของร้านคือตั้งใจคัดสรรมัทฉะคุณภาพสูง จากแหล่งผลิตที่โด่งดังในญี่ปุ่น เพื่อถ่ายทอดรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมัทฉะอย่างแท้จริง ด้วยสไตล์การชงชาชินจิทัชที่จะโชว์การชงในแต่ละแก้ว บอกเลยว่าเพิ่มอรรถรสในการดื่มมัทฉะแบบสุดๆ
เมนูแรกวันนี้เลือกมาลองเป็น
โคคุโตะมัทฉะลาเต้
บอกเลยว่าความละมุนคือขั้นสุด มัทฉะคือเข้มข้นแต่ body จะไม่หนักมากนะคะ และไม่ขมเลย มีความ unique แบบสุดๆ อร่อยสดชื่นถูกใจมากๆ
ต่อด้วยอีกแก้วกับไอเซนชายาเมซาเอะมิโดริสายชาสายคือต้องโดนเมนูนี้กลิ่นคือหอมฟุ้ง สัมผัสคือ clean clean ใครไม่ชอบมัทฉะที่เข้มมากๆ ตัวนี้คือ perfect balance แนะนำเลย
และที่สุดของความอร่อยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ มัทฉะ layer cake สุด cute ชิ้นนี้ เค้กมัทฉะเนื้อนุ่มหอมละมุนแบบละลายในปากมัทฉะเข้มข้นหวานพอดิบพอดี
รถ
ในทุกคำที่ตักทานคือยิ้มหวานเลยค่ะ อร่อยมาก
และสำหรับใครที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัว ทางร้านก็มีชั้น 2 ไว้บริการด้วยนะครับ จะมาคนเดียว มากับกลุ่มเพื่อน หรือมากับครอบครัว ที่ร้านคือตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมง 45 ที่จอดรถสะดวกสบาย แล้วออกมาสัมผัสความพรีเมียมกันได้เลยที่ SHINJI MATCHA DOJO นะครับ
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย